ทองคำวันนี้ล่าสุด ราคาทองวันนี้ วันพุธที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาดูกันนะครับ ว่าราคาทองวันนี้จะขยับเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยขนาดไหนจากเมื่อวาน เราไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆ ถ้าหากว่ามีข้อสงสัย หรือมีความคิดเห็นเกี่ยวกับราคาทอง สามารถฝากข้อความไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะครับ แล้วเราจะไปพูดคุยกันต่อในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เรามาดูราคาทองวันนี้ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันนะครับ โดยมาวิเคราะห์ราคาทองวันนี้กันก่อน ค่าเงินบาทต่อดอลลาร์สหรัฐอยู่ที่ สามสิบจุดสองสองสอง บาท ส่วนราคาทองโลกหรือ Gold Spot จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้าจุดสองเก้า ดอลลาร์ ข่าวเกี่ยวข้องกับราคาทอง Gold Spot ปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องเป็นวันที่สาม จากถูกแรงกดดันจากแรงเทขายเมื่อเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้น รัฐบาลสหรัฐเริ่มผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ทำให้มีการเปิดเศรษฐกิจและเริ่มมีการจ้างงาน ฮัวเซ็งเฮงวิเคราะห์แนวโน้มราคาทอง คาดว่าจะปรับตัวสู่แนวรับบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ดอลลาร์สหรัฐ มาดูราคาทองวันนี้เป็นการประกาศครั้งที่หนึ่งของวัน โดยประกาศเมื่อเวลา เก้านาฬิกายี่สิบหกนาที โดยราคาทองวันนี้เปิดตัวมาปรับลดลงไปจากเมื่อวาน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาททันทีนะครับ โดยก่อนอื่นมาดูราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันก่อนเลยนะครับ โดยรับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยรับซื้อเป็นกรัมอยู่ที่กรัมละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท รับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นหกพันเจ็ดสิบห้า บาท ยี่สิบ สตางค์ ขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ มาตามกันต่อที่ราคาทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของแต่ละน้ำหนักราคาทองกันต่อนะครับ โดยราคาทองครึ่งสลึงเมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ย ราคาจะอยู่ที่ สามพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ บาท ราคาทองหนึ่งสลึงเมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ย ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อยแปดสิบแปด บาท ราคาทองสองสลึง หรือราคาทอง ห้าสิบ สตางค์ เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ย ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดสิบห้า บาท ราคาทองหนึ่งบาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ย ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน หกร้อยห้าสิบ บาท ปิดท้ายที่ราคาทอง สอง บาทนะครับ เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ย ราคาจะอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท ซึ่งค่ากำเนิดเฉลี่ยดังกล่าว เราคิดคร่าวๆอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริง ร้านทองแต่ละร้านจะคิดค่ากำเนิดที่มีค่าไม่เท่ากันนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะทำการซื้อขายทอง เราต้องสอบถามทางร้าน ว่าทางร้านคิดค่ากำเนิดอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วเราค่อยนำค่ากำเนิดนั้น มาบวกกับราคาทองที่เราจะทำการซื้อขาย แล้วเราจะได้ทราบราคาทองที่แท้จริง จากร้านนั้นๆกันนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการรายงานราคาทองวันนี้ ส่วนวันพรุ่งนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงราคากันอีกครั้ง เราจะจัดทำคลิปแล้วแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆสามารถติดตามโดยการกดปุ่ม Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆออกมากันแล้วนะครับ และถ้าหากว่าชื่นชอบสามารถกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันได้ นอกจากนี้แล้วเรายังมีคลิปสาระดีๆที่นำมาฝากสามารถกดชมได้จากช่องของเรานะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ